Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่น 99ครับมาอยู่กับ แผงการ์ดขุดของ L3 เหมือนเดิมหากินอยู่กับ L3 นี่แหละชีวิตวันๆนะครับ วันนี้ก็อย่างที่ติดไว้จากคลิปที่แล้วนะครับว่า จะมาติด heatsink นะครับหลายคนจะเจอปัญหา heatsink ของ L3 หลุด ด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับ ก็วันนี้ก็อย่างที่รับปากไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าจะมาทำคลิปติด heatsink ให้นะครับ ว่าบางคนที่ใช้อะไรดีบางคนที่ผมเจอนะ ที่ลูกค้าเขา นำมาก็จะมีกาวร้อน งานหยาบสุดคือกาวร้อนนะครับ มาเดี๋ยวเราพูดถึงกาวร้อน กาวร้อนเนี่ยจริงๆแล้วมันติด heatsink ไม่ได้นะครับ อย่าไม่เอาไปติดนะครับ สู้ถ้าคิดจะเอากาวร้อนนะครับเอา กาวซิลิโคนที่แปะเป็นแผ่นแปะ ของ พวกการ์ดจอหรือพวก MOSFET ของ คอมพิวเตอร์ครับแปะแล้วก็ เอาลวดอัดสองฝั่งนี่ก็ยังดูดีกว่านะ แต่คราวนี้ เราจะมาติดแบบใช้กาว แล้วก็มาบอกวิธีการลอกเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้กาวตัวนี้กาวดำ กาวดำก็ต้องแช่ในตู้เย็นนะครับ ถ้าเอาไว้ภายนอกรับรองเสียทั้งกระปุกครับกระปุกไม่กี่บาทหรอกนะครับกาวดำติด heatsink นะครับ มันจะเลอะๆเหมือนยางมะตอยนะครับ เปิดแล้วเปิดเลยเปื้อนแล้วเปื้อนเลยบอกเลยว่าเปื้อนนะครับมา เราไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะใช้ไฟเท่าไหร่นะครับไฟที่ตัว โน้นนะครับเนี่ยตัวลมร้อนนะครับ ส่วนผมคือ step เดียวเลยนะครับ500สุด limit นะครับ ฝีมือไม่ใช่ครับ รีบใจร้อนนะฮะมา จัดไปเลย500นะครับ500นะครับ ไม่ต้องพิถีพิถันนะครับถ้าเกิดว่าเราขุดตรงนี้นะครับนี่ขุดตรงเดี๋ยวซูมเข้าไปถ้าเราขุดตรงนี้ไม่ไหวจริงๆก็ไม่เป็นไรครับเอาแค่พอดูได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเอาชัวร์ๆมันกันความร้อนได้เช่นกันนะครับมาจัดการ เราต้องเอาขี้นี้ออกให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอหันกล้องมาทางนี้นิดนึง เพื่อให้เห็นนะครับเดี๋ยวลมร้อนไปแล้วถ้า โน้ตบุ๊กพังอีก เสียเงินอีกนะครับมา อย่าใช้มือจับนะครับ เหล็กแหนบ เหล็กคีบอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ตามถนัดครับ จิ้มมันไปอย่างนี้เลยนะครับจิ้มมันไป จิ้มมันเข้าไป จิ้มมันให้ร้อนนะครับ heatsink อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ยินมามีคนพูดว่า heatsink หมดอายุนะครับ ผมก็ไม่รู้หมดอายุยังไงนะครับ เห็นมีหลายคนเหมือนจะโดนนะครับ heatsink หมดอายุนะครับ ไม่รู้ว่ามีการเล่นกันแบบนี้ด้วยนะครับ heatsink เป็นอลูมิเนียมถ้าไม่บุบไม่บี้หน้าไม่งอ ใช้ไปครับ ถ้ามันงอก็ยังขายได้โลละ30 บาท มาเราลนให้ร้อนแบบให้ร้อนเต็มที่อ่ะครับ พอร้อนเสร็จปุ๊บคิดว่าร้อนพอแล้ว เอาหัวเป่าลมไปเก็บก่อน แทงลมนะครับ อุ้ยนี่ครับใช้ใบมีดวางเลยขูด ออกแบบง่ายๆซื่อๆนะครับไม่ยุ่งยาก เกลี้ยงโพด โลดแล่นครับหน้ามือจับอ๋ออย่าพึ่งมันร้อนมากครับ อ่ะหลังจากเราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนบอกว่าเอ้ยเราชิปตรงนี้ล่ะ ตรงเนี้ยเราจะขูดยังไง ก็ถ้าเราขูดได้ก็ขูดนะครับถ้าดูแล้วถ้ามันขูดไม่ไหวก็เอาเท่าที่ไหวนะครับขูดอันนี้ผมก็ขูดไปบ้างแล้วนะครับ ก็ โดยใช้ลมร้อนเป่าลงไปแต่ให้ดีอ่ะถ้าเราไม่ชำนาญก็ไม่ต้องขูดนะครับ แปะลงไปเลยนะครับแปะลงไปเลย เพราะว่าเมื่อกาวตัวนี้มันแห้งแล้วครับมันก็สามารถนำความร้อนขึ้นมาได้เช่นกันนะครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ถ้าเราชำนาญเราก็สามารถที่จะลอกออกได้นะครับลอกออกมา ก็เก็บงานระวังนะครับมันจะมีตัว C ตัว R อะไรหาเล็กๆเนี่ยอยู่ตามซอกๆนะครับมันจะหลุดนะครับหรือว่าซิงค์ตัวอื่นจะพาหลุดไปด้วยนะครับอันนี้ผมมาบอกวิธีง่ายๆเดี๋ยวขอจับซิงค์ก่อนโอ้เริ่มใจเย็นแล้วแต่ก็ยังไม่เย็น เมื่อกี้นี้ผมก็ตัด อะไรทิ้งไปไหนก็ไม่รู้ หาไม่เจอเอามันใหม่แล้วกัน มากาวร้อน ไม่ต้องทาเยอะนะครับกาวร้อนไม่ต้องทาเยอะเอาที่ฝาก็พอ เสียดายมัน ของก็ไม่ได้แพงหรอก ยุคประหยัดนะครับนิดเดียวเองครับ ป้ายเลยป้ายไปที่ซิงค์ อุ้ยเหมือนจะร้อนอยู่ จับไปท่านผู้ชมดูโง่ๆเลยร้อน สมน้ำหน้าครับ แต่ก็พอทน เก็บอาการไว้ก่อนเดี๋ยวหลังทำคลิปแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปอนามัยแป๊บนะมือพอง มา แล้วก็ไปปลายไปแปะกันไปไงครับเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ยายป้อนหลานประมาณนั้นนะครับยายป้อนหลาน ของเราเองครับอย่าไปซีเรียสนะครับ ของเราเองเราใช้เอง เขาเรียกอะไรนะ อย่างป้ายอย่างเงี้ยมันไม่ติดนะครับ ผมก็ลืมบอกไปว่าป้ายไม่ติดทำไง อารมณ์ร้อนลงไปแย่หน่อยนะครับ แย่พอให้มัน หน้าตัวชิปมันร้อนนิดๆนะครับแล้วก็ เอากาวไปป้ายนะครับไปป้าย หมับเข้าให้ ติดไปครับ เอาละหลังจากติดแล้วนะครับมันก็ไม่ติดดีเท่าไหร่เหมือนกาวผมจะ ยังหายไม่หายเย็นเลยประมาณนั้น ไม่เป็นไรเอาแค่นี้พอนะครับ หลังจากเราป้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะการวางฮีทซิงค์ลงไปเลยด้วยมือเปล่า หมับเข้าให้นะครับ ดูเล็งๆว่าโอเคแหมโคตรจะตรงนะครับ พอโคตรจะตรงก็จัดการ เร่งอุณหภูมิมาที่500นะครับ500 500บางคนบอก500เอาละมึงกูว่าชิปละลายโอ้เดี๋ยวหาตัวก็หาไม่เจอ500นะครับหลายคนยังบอกเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเราจะใช้กี่วินาทีหรือกี่นาทีนะครับก็คือพยายามถ้ามือใหม่หัด อย่าเกิน30วินะครับ ให้นับในใจ30วิจิ้มลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9ผมขี้เกียจนับนะครับ พอนับแล้วเดี๋ยวเพี้ยนนะครับผมก็จะรู้ว่าการไหลของมันมากกว่า ปรับลมให้เบาที่สุดนะครับ ถ้าลมเราแรงมันจะสไลด์ไปสไลด์มา ก็ลองนับในคลิปดูตามดูก็ได้ครับว่าประมาณกี่วินาที นะครับแล้วก็นำไปใช้ได้นะครับ มันจะดิ้นดิ้นนิดนึงครับ ดิ้นเหรอกระทุ้งซะ เอาให้ร้อนถึงรูถึงโคนนะครับ เราคิดว่าพอดีแล้วพอ ยกออกนะครับ แน่นอกต้องยกออกนะครับพอ แค่นี้วาง ผ่อนลมนะครับแล้วก็เร่งลมนิดนึงปิดสวิตช์นะครับ ระบบมันจะทำงานแล้วรอนะครับตอนนี้ก็คือรอ อย่างเดียวนะครับรอ เพราะว่าเรา ไม่ได้เตรียมเครื่องมือระบายความร้อนนะครับเดี๋ยวขอปิด เดี๋ยวเราโบกก่อนนะครับโบกโบกล้อโบกโบกโบก เราต้องโบกโบกนะครับ เมื่อกี้คลิปอาจจะหายไปนิดนึงนะครับ มันตัดทุก8วิไอ้8นาทีไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ความจำผมจะเต็ม250คลิป ยังเต็มเหรอโอ้ตายแล้วนะ เพราะว่าผมตั้งเป็น แบบ 4K อยู่ อ่ะตัวไหนวะ หาไม่เจออ๋อตัวนี้นะครับ ถ้าเขี่ยๆอย่างเงี้ยไม่หลุดก็คือไม่หลุดแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือ ร้อนยังร้อนอยู่นะครับแต่ว่าตัวกาวมันแน่นแล้วนะครับกาวมันแน่นแล้ว ไม่หลุดนะครับไม่หลุดไม่หลุดเดี๋ยวจะเฮ้ยมันหลุดนะครับเคลียร์ได้เลยโอ้ยไม่เห็นกล้องเคลียร์ได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ตัวไหนวะอ๋อตัวนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมเกิดไปดูเฮ้ยมึงหลอกกูตัวนับซี่ร่องไม่ใช่ตัวนี้ครับจับอย่างร้อนจีนิดๆนะครับแต่เคลียร์ได้แล้วนะครับอันนี้คือไม่หลุดแล้วนะครับ ฟังเสียงอุ้ยมองไม่เห็นนะครับนี่ครับ ก็เป็นอันจบครับเสร็จคลิป ติด heatsink นะครับที่ บอกว่าจะมาทำให้ดูนะครับว่าวิธีการติด heatsink L3 เป็นยังไงนะครับติดแบบนี้นะครับง่ายๆทุกคนทำได้นะครับขอมีความมั่นใจว่ามันเป็นของของเรา แล้วถ้าเราไม่มีเงินจะซ่อมจริงๆทำตามในคลิปใช้งานได้ปกติครับ ก็ทำมาหลายตัวแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเพชรหัวเด่น 99 ไว้เป็นแรงใจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ว่าจะมาทำอะไรต่อกับเครื่องขุด L3 นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ